คนวงการรถยนต์เนี่ยรู้จักผมเยอะฉายาผมไม่ไม่เหมือนใครแล้วมีคนเดียวด้วยที่มีชื่อไสวมือเทพครับผมส่วนใหญ่ลักยิ้มลูกค้าจะส่งรูปมาประเมินดูถ้าผมบอกร้อยก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์แผลหนึ่งก็ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีเต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งต่อรอย สวัสดีครับผมไสวสุพรรณนะครับผมฉายาก็ไสวมือเทพครับผมซ่อมรอยบุบรถยนต์ครับผมปีนี้ก็ประมาณยี่สิบสามปีครับผม เริ่มต้นเข้ามาเป็นเด็กล้างรถที่คาแคร์แถวแยกลำสาลีครับผมแล้วก็ล้างรถไปเคลือบสีอะไรไปแล้วก็มาฝึกงานกับไออาจารย์ที่ทำลักยิ้มเป็นมาก่อนสมัยก่อนเราฝึกใหม่ๆแล้วก็มีเคาะเคาะไปสีแตกสีร้าวอะไรอย่างนี้นิดหน่อยแต่ก็แก้ไขได้ทุกสถานการณ์ครับผมก็จะได้ใจก็จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ก็ใช้เวลาเยอะมากครับผมแผลหนึ่งแปดร้อยเริ่มต้นแปดร้อยพันหนึ่งบางคนก็ว่าแพงนะแต่ว่าคำว่าแพงมันก็ประสบการณ์เรามันยาวนานก็จะได้มาถึงทุกวันนี้ครับผมแผลหนึ่งก็ประมาณ อยู่ที่สิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วแต่ต้องรื้อต้องต้องอะไรไหมเต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งต่อรอยส่วนใหญ่ลักยิ้มลูกค้าจะส่งรูปมาประเมินดูถ้าผมบอกร้อยก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์หนักที่สุดใช่ไหมม้าที่เขาเลี้ยงไว้อยู่ตามข้างทางวิ่งมาชนเขาปลูกไปทั้งบางคนครับผมตรงแก้มหน้าเจ้าของรถก็เป็นเจ้าของอู่สีดังอยู่อยู่ชลบุรีนะครับผมเขาก็ฝีมือดีนะแต่ว่าเขาเขาอยากให้ช่างไสวทำแผลนั้นใช้เวลาประมาณประมาณแปดชั่วโมงค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันครับผมแต่งานออกมาเจ้าของอู่เขาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมดูรายการทีวีได้หลายรายการเขาจะมีแบบกระบี่มือหนึ่งอะไรอย่างนี้ไงเราก็มาหาโจทย์ว่าเราจะทำยังไงไม่ไม่ให้เหมือนเขาชื่อไสวมือเทพเนี่ยถือว่ามันน่าจะตอบโจทย์ของเราได้กับงานที่เราทำคนวงการรถยนต์เนี่ยรู้จักผมเยอะเพราะว่าฉายาผมไม่ไม่เหมือนใครแล้วมีคนเดียวด้วยที่มีชื่อไสวมือเทพครับผมอุปกรณ์มันมีประมาณทั้งหมดก็ยี่สิบกว่าตัวหลักๆก็จะใช้ตัวนี้ตัวโค้งจะสำคัญกับงานที่สุดเราใช้งัดตามตะเข็บที่มันเข้ายากตัวนี้สำคัญมากของผมจะมีอยู่สองอันเป็นมรดกจากอาจารย์ให้มาอยู่กับผมมายี่สิบกว่าปีค้อนอันนี้เรียกว่าไม้กายสิทธิ์ส่วนตัวพิเศษตรงที่ทำให้แบบเงาครับผมไม่มีไม่สะดุดนะเวลาสัมผัสเนื้อสีที่ที่รถนะมันไม่มีผลกับสีครับผมอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยครับผมไฟข้างหลังเพื่อส่องให้เห็น รายละเอียดของมุมแสงของสีที่เราส่องไป รถผมก็ใช้ Fortuner อยู่ Lenso นี่เป็นเป็นขวัญใจของผมเลยผมใช้ตั้งแต่ไทเกอร์แรกๆน่าจะ สี่ห้า ชุดได้ครับผมใช้ยาวมากใช้ได้ได้ทนมากและปัจจุบันผมก็ใช้ Lenso อยู่เหมือนกัน JAGER BAROX ถูกใจผมมากมองไปปุ๊บมันมันสะดุดตา Lenso เขาจะพัฒนาแม็กให้รูปลักษณ์ของเขาออกมาตอบโจทย์กับลูกค้าที่ชอบสายนี้อยู่แล้วแล้วก็การใช้งานในท้องถนนเข้าโค้งอะไรก็ประสิทธิภาพก็ชัดเจนมากครับผมสมัยแต่ก่อนเราก็คิดว่ามีแต่แม็กพอมายุคนี้มันมีไอ้ยางไอ้ Lenso จี ซี วัน หน้ายางสวยเวลาเข้าโค้งคอสะพานอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันมันโอเคกว่าสำหรับผมนะส่วนตัวผมผมว่าดูแล้วการขับขี่มันมั่นแมนดีทำให้คนขับเนี่ยดูดันขึ้นนะแต่หน้าตาเราก็ดูดันอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> พอมาเจอตัวนี้ยิ่งบอกโอ้โหถูกใจมากครับผม ทำไมลูกค้าต้องมาหาผมใช่ฮะผมจะให้คำตอบคำถามลูกค้าได้ชัดเจนทุกปัญหาที่เขาถามมาด้วยฝีมือด้วยอะไรผมเนี่ยหลายอย่างก็เลยได้ใจลูกค้าตรงนั้นไปที่สำคัญผมพยายามรับสายโทรศัพท์ตลอดเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะถ้าเป็นงานนอกสถานที่สามารถส่งรูปมาประเมินงานแล้วก็โทรนัดหมายกันได้เพจ Facebook ผมไสวมือเทพนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า เก้า แปด ห้า เจ็ด ครับผม